สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher ทันจิรานะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่องการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะ
เรามาทบทวนหลักกันก่อนนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนจำนวนนับที่ไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ โดยหลักหน่วยเป็นหลักที่มีค่าน้อยที่สุด และหลักหมื่นเป็นหลักที่มีค่ามากที่สุดค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าการเขียนในรูปกระจายคืออะไร คือ การเขียนในรูปการบวกของค่าของเลขโดดในหลักต่างๆของจำนวนค่ะ เรามาเริ่มเรียนการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนไม่เกินสี่หลักในรูปกระจายกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ จากรูปลูกคิดแสดงจำนวน จะเห็นว่ามีทั้งหมดสองหลัก ได้แก่ หลักหน่วย หลักสิบ ในข้อนี้ หลักสิบมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สองลูก มีค่าสองสิบ หลักหน่วยมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สี่ลูก มีค่าสี่หน่วย จะได้สองสิบกับสี่หน่วย ยี่สิบสี่ เป็นจำนวนสองหลัก สอง อยู่ในหลักสิบ มีค่ายี่สิบ สี่ อยู่ในหลักหน่วย มีค่าสี่หน่วย ยี่สิบสี่ สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ ยี่สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบ บวก สี่ ตัวอย่างที่สอง จากรูปลูกคิดแสดงจำนวน จะเห็นว่ามีทั้งหมดสามหลัก ได้แก่ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ในข้อนี้ หลักร้อย มีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สองลูก มีค่า สองร้อย หลักสิบ มีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สี่ลูก มีค่า สี่สิบ หลักหน่วยมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ เจ็ดลูก มีค่า เจ็ดหน่วย จะได้ สองร้อย กับ สี่สิบ กับ เจ็ดหน่วย สองร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนสามหลัก สอง อยู่ในหลักร้อย มีค่า สองร้อย สี่ อยู่ในหลักสิบ มีค่า สี่สิบ เจ็ด อยู่ในหลักหน่วย มีค่า เจ็ดหน่วย สองร้อยสี่สิบเจ็ด สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เท่ากับ สองร้อย บวก สี่สิบ บวก เจ็ด ตัวอย่างที่สาม จากรูปลูกคิดแสดงจำนวน จะเห็นว่ามีทั้งหมดสี่หลัก ได้แก่ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ในข้อนี้ หลักพันมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ หกลูก มีค่า หกพัน หลักร้อย มีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ หกลูก มีค่า หกร้อย หลักสิบ มีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ หนึ่งลูกมีค่าหนึ่งสิบ หลักหน่วยมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ หนึ่งลูกมีค่าหนึ่งหน่วย จะได้ หกพัน กับหกร้อย กับหนึ่งสิบ กับหนึ่งหน่วย หกพันหกร้อยสิบเอ็ด เป็นจำนวนสี่หลัก หก อยู่ในหลักพันมีค่าหกพัน หก อยู่ในหลักร้อยมีค่าหกร้อย หนึ่ง อยู่ในหลักสิบมีค่าสิบ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วยมีค่าหนึ่ง หกพันหกร้อยสิบเอ็ด สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ หกพันหกร้อยสิบเอ็ด เท่ากับ หกพัน บวก หกร้อย บวก สิบ บวก หนึ่ง การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนห้าหลักในรูปกระจาย เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ จากรูปลูกคิดแสดงจำนวน จะเห็นว่ามีทั้งหมดห้าหลัก ได้แก่ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ในข้อนี้ หลักหมื่น มีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สี่ลูก มีค่า สี่หมื่น หลักพัน มีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ ศูนย์ลูก มีค่า ศูนย์พัน หลักร้อย มีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ เก้าลูก มีค่า เก้าร้อย หลักสิบ มีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สองลูก มีค่า สองสิบ หลักหน่วยมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สี่ลูกมีค่า สี่หน่วย จะได้ สี่หมื่น กับ ศูนย์พัน กับ เก้าร้อย กับ สองสิบ กับ สี่หน่วย สี่หมื่นเก้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นจำนวนห้าหลัก สี่อยู่ในหลักหมื่นมีค่า สี่หมื่น ศูนย์อยู่ในหลักพันมีค่า ศูนย์ เก้าอยู่ในหลักร้อยมีค่า เก้าร้อย สองอยู่ในหลักสิบมีค่า ยี่สิบ สี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่า สี่ สี่หมื่นเก้าร้อยยี่สิบสี่ สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ สี่หมื่นเก้าร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่หมื่น บวก ศูนย์ บวก เก้าร้อย บวก ยี่สิบ บวก สี่ หรือเท่ากับ สี่หมื่น บวก เก้าร้อย บวก ยี่สิบ บวก สี่ เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าในหลักพันมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น การเขียนในรูปกระจายเราสามารถเขียนศูนย์หรือไม่เขียนก็ได้ค่ะ ตัวอย่างที่สอง จากรูปลูกคิดแสดงจำนวน จะเห็นว่ามีทั้งหมดห้าหลัก ได้แก่ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ในข้อนี้ หลักหมื่นมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ เจ็ดลูก มีค่า เจ็ดหมื่น หลักพันมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สองลูก มีค่า สองพัน หลักร้อยมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ สามลูก มีค่า สามร้อย หลักสิบมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ หนึ่งลูก มีค่า หนึ่งสิบ หลักหน่วยมีจำนวนลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกคะ ใช่ค่ะ ห้าลูกมีค่า ห้าหน่วย จะได้ เจ็ดหมื่นกับสองพันกับสามร้อยกับหนึ่งสิบกับห้าหน่วย เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า เป็นจำนวนห้าหลัก เจ็ดอยู่ในหลักหมื่นมีค่า เจ็ดหมื่น สองอยู่ในหลักพันมีค่า สองพัน สามอยู่ในหลักร้อยมีค่า สามร้อย หนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่า สิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่า ห้า เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า เท่ากับ เจ็ดหมื่นบวกสองพันบวกสามร้อยบวกสิบบวกห้า แบบฝึกหัดที่หนึ่ง เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายที่มีจำนวนไม่เกินสี่หลัก ข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ สี่ร้อยบวกห้าสิบบวกหนึ่ง ข้อที่สอง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ หนึ่งพันบวกห้าร้อยบวกยี่สิบบวกสี่ ข้อที่สาม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ สองพันบวกหนึ่งร้อยบวกสามสิบบวกเก้า ข้อที่สี่ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ สามพัน บวก สี่ร้อย บวก สิบ บวก เจ็ด ข้อที่ห้า เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสาม เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ เจ็ดพัน บวก หกร้อย บวก ห้าสิบ บวก สาม แบบฝึกหัดที่สอง เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายที่มีจำนวนห้าหลัก ข้อที่หนึ่ง แปดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ แปดหมื่น บวก ศูนย์ บวก ห้าร้อย บวก เก้าสิบ บวก สาม ข้อที่สอง หนึ่งหมื่นหกพันสิบแปด เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ หนึ่งหมื่น บวก หกพัน บวก ศูนย์ บวก สิบ บวก แปด ข้อที่สาม เจ็ดหมื่นแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ เจ็ดหมื่น บวก ศูนย์ บวก แปดร้อย บวก ห้าสิบ บวก หนึ่ง ข้อที่สี่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ สามหมื่น บวก หกพัน บวก แปดร้อย บวก ยี่สิบ บวก เจ็ด ข้อที่ห้า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรคะ สี่หมื่นบวกสามพันบวกหนึ่งร้อยบวกสามสิบบวกศูนย์
เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อหาที่เรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะ บ๊ายบายค่ะ